ช่วงบ่ายสโมสรเราจะไปแจกรถเข็นวิวแชร์เนาะให้ทงังือนทัร่างกายด้านขาเดินไม่สะดวกจะขอรับวิวแชร์ที่สโมสรเราก็ได้นะคะเราก็จะเอาลงมาแจกนะคะชื่น้องี่น้องบิวชื่น้องบิวนะคะนุจลีใจสบายก็เป็นสมาชิกไลออนด้วยกันค่ะต่อมาไลออนสายฝนพอ่อค,ค่ะน้องเจีย๊ยบค่ะ สวัสดีค ah, ่ะไลออนนัน <overhe> ต <ros> ิยาสีสุขานนิวค่ะนิวค่ะเอาไจารย์แจ้งมาว่าเจินมาเท่าไหร่คะเจินมาหกข่ะเจินมาหกน่าจะพออยู่แล้วค่่ะเไมก็ว่าสายตาจะวินเท่าไหร่แล้วก็บอกเดี๋ยวบอกเลยนะคะว่า คอยใส่หรือเปลนันดันย่าลายหรือย่าลายข้อดีางผงผงดีได้หน้ากากแม่แม่ได้เว้นตาแล้วเดินเอาหน้ากากทางนี้นะคะแทบไม่็สีแด

นี่แม่แม่ค่ะ้เตาลก็มาน้ากมาน้ตาลกมาดำให้สีหยาบขึ้นด้วยผูรใ่บ้านเมีอ่ะ่เห่บ้ามาเข่าใึ้นอเ่ใ่รยงยกว่าอยู่่งอะไรใช่เอ้ยสุดยอดค่ะสุดยอดสุดยอดให้ได้ไมเต่เหแสสบาไม่ตาเด้อเราแสงเราต้ง เอาในน้ำตาลนน้ำเงินบางทีเราก็อยากให้ใจไหวก็ทานคนคนร้อนคนร้อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแมสก่อนนะคะรอแมสก์ให้อีสีนี้เท่าไหร่แลค่ะเออขอโเอาสีแดงอ่าสีแดงติดตดเลย

พอไม่เป็นประมามกช่ร่วมมือกันเลยแม่อยากขึ้นกลับนะคะพวกหนูยังไม่ถ่ายภาพรวมเลยขอไปชร์ลาค่ะไม่ได้ไม่นาได้ไม่ถ่าไม่ได้หรอคะรับรับไปนั่นเลยว่าไอถ่ายกันเลย แปดนามหน่อยสอร้อยนี่จะคือยาวคะณยเที่ยงสองสามหน่อยอันนี้เลยสองร้อยสองร้อยสองร้อยสองคูเนี่ยสองร้อยก็สองร้อยสี่สมี้ยค่ะันเรียงหัวเหรอคะมีแ้สองร้อยส้สองร้อย้าสสองร้อยได้ไหมไ้ยอัน้นี่ค่ะสองร้อย้าสน่งอันยาวไปม ah. ันด้ค่ะสองร้ เอยวยบ๊องบ๊องนชัดไหมคะอันไหนอันได้บ๊องมีค่ะอันนี้งลอคลองก่อนถ้าขึ้นอนิดนงก็จะเป็นเอันนี้ก็ได้สองเจ็ดวันอ๋อสองเจ็ดวันบนทีแดสนี่้แหละสิบวทีแดีงร้ย้ได้แล้วค่ะถายรูปหนได้ได้ บแล้วเนติดทาคือเคยเเพาะเนาะนี่เราือก็ยเลยที่เรากเกี่ยวัการะกของมันชี่อโอกาสคือีน้องกายภาพที่ตินไส้โอกาคุ่มไปโอกาสที่จะเ่ยลมจะสูงอาได้ไหมคะได้ไหมน้องอ้อมน้องแข็งแรงแน่เขยับก็รางขยับ้าเนี่ยคะโอหค่เค มอยากให้ยังไม่เลยอีกสองครั้งอยากให้คำงานได้เราพูดเลยเยอะมากเลจะแล้วี่ท่านผมษไหคะเป็นเจ้าหที่เขาเป็นสโมสรที่ก่อตั้งขึ้นอยู่ภายใต้สโมสรแรงอ้อนสามคนนะคะแล้วก็เรามีภารกิจก็คือช่วยเหลือสังคมนะคะรอบที่แล้วเราก็ไปช่วยน้ำท่วมเนาะค่ะ มโครการไปแก็จะช่วเหลือนท่วมแล้วก็เราก็จะมีโครงการแล่นสายตามาแจกประชาชนตอนนี้เราก็ไปแจกที่กรงพยาที่โรงพยาบาลที่ประครับต้องการแล้วก็ให้กับผู้ป่วยที่ที่พิการนะคะด้านการเดินได้นี่ก็เป็นภารกิจของพนุสรที่ทำเพื่อช่วยเหลือผู้คนเราเลยเอามามอบให้กับคุณ่ะเป็นน้ำตัวแทนของโรงพยาบาลของชัยนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ สโมสรแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะขอให้ผลบุญนะคะอันนี้สมนี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งวันและทเช้าค่อคะรูเราปไรูไปรไรรไรัรไรูปร